สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงเจาะลึกดวงความรักเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาจำชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นไงบ้างเจาะลึกทั้งเรื่องของคนโสดเจาะลึกทั้งเรื่องของคนที่มีแฟนนะครับและสถานะคนคุยเองความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นไงบ้างเรามาฟังคำนายโดยภาพรวมของความรักณเดือนนี้กันได้เลยครับเรื่องที่หนึ่งสถานะโสดเรามาฟังคำนายดวงชะตาแบบเจาะลึกนะครับประจำพฤศจิกายนนะครับประจำชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูก็ได้ครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นไงบ้างผมจะเปิดทั้งหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายก็ได้ครับว่าดวงชะตาประจำเดือนนี้ของชาวธาตุไฟเองแล้วนะครับสำหรับสถานะโสดดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับดวงชะตาจะชี้นำให้เจอคนที่ดีไหมหรือภาวะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะครับมาดูในหัวข้อนี้ก็ได้ครับผมบอกเลยว่าสำหรับสถานะความสัมพันธ์นะครับกรณีคนโสดสำหรับชาวธาตุไฟเองแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นรักที่เป็นทิศทางที่ดีนะครับพร้อมที่จะเปิดใจกับเรื่องของความรักภาวะกับเรื่องของความรักหรือว่าความหนักใจเนี่ยมันมีอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วนะครับณเวลานี้แต่คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆเปิดใจให้กับคนในความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับเปิดใจเพื่ออยากจะเรียนรู้ความรักครั้งใหม่อย่างชัดเจนเกิดขึ้นภาวะเรื่องเก่าๆนะครับยังคงค้างคาในใจคนรักเก่าแฟนเก่าคนในความสัมพันธ์เดิมยังเป็นหนามแทงใจสำหรับความรักให้กับคุณอยู่ของชาวธาตุไฟนะครับน่าเป็นห่วงมากๆว่าความรักในครั้งใหม่นี้ตัวคุณเองจะยังยึดติดกับคนเก่าๆอยู่เพราะความรักครั้งใหม่สำหรับกรณีคนโสดเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีนะครับเจอคนที่เข้ากันได้เจอคนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับเจอคนที่เปิดใจคุยกันได้อย่างชัดเจนนะครับคนที่ศีลเสมอกันเข้ากันได้นะครับแล้วรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เองเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนดีนะครับแต่ว่าชาวธาตุไฟเองแล้วราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูสำหรับสถานะโสดเองแล้วมีปัญหานะครับเพราะตัวคุณเองยังยึดติดกับเรื่องเดิมๆปัญหาหลายอย่างนะครับที่ติดตัวคุณอยู่สำหรับรักครั้งเก่าเนี่ยยังคอยเป็นหนามแทงใจนะครับหรือว่าเป็นหนามที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไม่ก้าวหน้าและเดินต่อ ไปได้อย่างดีนะครับตัวคุณเองยังรู้สึกว่าความรักครั้งเก่าเนี่ยยังคอยทำร้ายคุณอยู่ยังคอยเป็นหนามที่ทิ่มแทงใจคุณอยู่ตลอดเวลาเมื่อคิดจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับใครแล้วคุณก็กลัวว่ามันจะไม่ดีมันจะไม่ perfect มันจะไม่เป็นไปในทางที่ดีคุณกลัวว่ารักครั้งใหม่ที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้คุณทุกข์ได้ในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามีใครเข้ามาณเวลานี้สำหรับสถานะโสดคุณเปิดใจได้เลยครับเพราะคนนี้เขาเป็นคนที่ดีสำหรับคุณและเป็นคนที่ดีสำหรับความสัมพันธ์มากๆอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะลืมเรื่องภาวะความรักครั้งเก่าเนี่ยได้ไหมเพราะคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าเนี่ยเขาทำคุณเจ็บแสบมากเลยทีเดียวนะครับเลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับใครได้อย่างชัดเจนนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูประจำพฤศจิกายนนี้สำหรับคนโสดนะครับเริ่มต้นรักครั้งใหม่แล้วจะประสบความสำเร็จครับอะไรที่หนักใจอะไรที่ทุกข์ใจ ต้องลืมและทิ้งมันไปได้แล้วนะครับหัวข้อที่สองสถานะคนคุยเรามาฟังคำนายดวงชะตานะครับประจำเดือนนี้ก็ได้ครับว่าชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับประจำพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนี้ดวงชะตาสำหรับสถานะคนคุยจะเป็นไงกันบ้างมีคนคุยที่ดีเข้ามาไหมหรือการพัฒนาต่อซึ่งคนคุยระยะยาวจะเป็นไงบ้างมาฟังคำนายก็ได้ครับผมจะเปิดหัวสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายก็ได้ครับว่าดวงประจำเดือนนี้สำหรับชาวธาตุไฟเองแล้วกรณีคนคุยนี้จะเป็นไงกันบ้างนะครับจะเกิดและเติบโตขึ้นไหมสำหรับความสัมพันธ์ก้าวหน้าไปในทางที่มันชัดเจนหรือเปล่าสำหรับรักในอนาคตนะครับมาดูคำทำนายในหัวข้อนี้กันเลยครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุไฟเป็นยังไงนะครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับเรื่องของความรักเองเนี่ยชาวธาตุชาวธาตุไฟเองแล้วเนี่ยราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูเนี่ยสำหรับกรณีคนคุยเนี่ยพัฒนาต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับภาวะความสัมพันธ์เนี่ยตกเป็นของเจ้าดวงชะตาเองคือเจอคนที่เข้ากันได้เจอคนที่คุยกันรู้เรื่องเจอคนที่ศีลเสมอกันเจอคนที่เป็นฐานะความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับเป็นคนรักเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่าเป็นคนที่ห่างหายกันไปมานานแล้ววนเวียนกลับมาคุยกันใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดแบบลึกซึ้งนะครับจะมีเรื่องเก่าๆเนี่ยเป็นฐานอันเดิมที่ให้ความรักของคุณเนี่ยคุยกันรู้เรื่องและสานต่อได้ในอนาคตผมตอบเลยว่าเป็นผลอันดีสำหรับความรักนะครับแต่ข้อเสียเลยคือสถานะคนคุยนะครับที่เข้ามาณเวลานี้รวมถึงสถานะที่ดูดูใจกันอยู่ณเวลานี้ผมบอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นคนน่าเป็นห่วงนะครับเป็นคนที่ไม่ได้ดีอย่างที่ใจคุณหวังไว้เป็นคนที่หวังอะไรพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้คิดจะเอาเปรียบคุณนะครับหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายใจคุณอย่างเดียวแต่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หวังเรื่องทรัพย์หวังเรื่องการช่วยเหลือนะครับหวังอะไรที่มันต่อยอดได้ในระยะยาวผมจะบอกชาวธาตุไฟว่าอย่าไว้ใจคนนี้นะครับโดยเฉพาะนิยามเลยคือคนนี้เป็นคนคุยเก่าคนคุยในความสัมพันธ์เก่านะครับหรือเคยคนที่เคยห่างหายกันไปนานและกลับมาคุยกันใหม่ผมบอกเลยว่าอย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจเขาโดยเด็ดขาดนะครับเพราะเขาจะนำพาความทุกข์ใจมาให้กับคุณแม้นภาวะความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่คุยกันอย่างดีคุยกันรู้เรื่องสานสัมพันธ์กันอย่างดีพูดอะไรก็คล้องจองถูกคอกันไปซะหมดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้ประสงค์ไม่ดีสำหรับคุณเขาจะนำพาความทุกข์ใจมาให้รวมถึงภาวะความสัมพันธ์อันนี้จะมีเกณฑ์ที่จะจบลงในรูปแบบเดิมๆด้วยถ้ากรณีความสัมพันธ์ณเวลานี้กรณีสถานะคนคุยยังคุยกันในทางที่ดียังคุยกันแบบเปิดใจยังคุยกันแบบเรียนรู้ทางใจหรือเปิดโอกาสให้กันและกันได้ศึกษาดูใจกันอยู่ผมตอบเลยว่าดีกับคุณอย่างแน่นอนแต่อย่าคาดหวังเยอะนะครับเพราะคนคนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆนะครับว่าเขาจะทำร้ายคุณได้ในอนาคตเพราะคนคนนี้นิสัยไม่ดีนะครับคาดหวังอะไรในตัวเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ได้ครอบคลุมหลายๆอย่างไม่ได้หวังพึ่งพาเขาไม่ได้นะครับรวมถึงการที่จะคาดหวังต่อในฐานะรักระยะไกลเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จกับคนคนนี้นะครับถ้ามีโอกาสหรือมีช่องว่างที่มันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้และไม่เห็นอะไรในช่องทางที่ดี สำหรับเขาแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณอาจจะต้องออกมาจากความสัมพันธ์นี้หรือรีบจบความสัมพันธ์นี้กับสถานะคนคุยนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะภาวะความสัมพันธ์ไปต่อได้ยากในอนาคตครับหัวข้อที่สามสถานะมีแฟนแล้วเรามาฟังคำนายดวงชะตานะครับประจำเดือนนี้กันเลยครับว่าชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูประจำพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับเรามาฟังคำนายดวงชะตาของชาวธาตุไฟกันได้ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นไงบ้างสำหรับสถานะมีคู่ครองมีแฟนแล้วนะครับมาดูคำทำนายในหัวข้อนี้กันได้ครับผมจะเปิดทั้งหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นไงกันบ้างนะครับจะมีเหตุอะไรที่ดีสำหรับคุณไหมในเดือนนี้นะครับจะก่อเกิดอะไรที่ดีสำหรับคนมีแฟนคนมีคู่ครองหรือเปล่านะครับมาดูในหัวข้อนี้กันได้เลยครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับกรณีเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เองเนี่ยมันมีเรื่องของการต่อยอดในทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับแต่กรณีการต่อยอดเชิงความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเหตุที่จะต้องเริ่มอะไรใหม่ๆมากกว่าการที่ชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูเนี่ยมีคู่ครองมีแฟนแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการคาดหวังต่อคือรักที่มันไปไกลมากกว่าเดิมรักที่มันจะต้องต่อยอดมากกว่าเดิมหวังที่จะได้บ้านหวังที่จะได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่หวังที่จะได้ผลประโยชน์อะไรใหญ่ๆที่เข้ามาสู่ครอบครัวและความรักของคุณเกิดขึ้นนะครับผมตอบเลยว่าเป็นผลในทางที่ดีเพราะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะประสบความสำเร็จครับด้วยความสามารถด้วยทักษะด้วยไหวพริบด้วยความรู้ด้วยความเชี่ยวชาญนะครับด้วยไหวพริบอันดีสำหรับการจัดการปัญหาทุกด้านเกี่ยวข้องกับครอบครัวลุล่วงและผ่านไปได้ดีครับยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของการงานเองคาดหวังงานชิ้นใหญ่คาดหวังความสำเร็จนะครับคาดหวังความก้าวหน้าคาดหวังสิ่งดีๆที่เข้ามาสู่คนในครอบครัวพ่อแม่บุตรญาติพี่น้องนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะทำได้อย่างสำเร็จนะครับเพราะความก้าวหน้ามันมาสู่คุณอย่างจริงจังอะไรที่คาดหวังของชิ้นใหญ่นะครับหรือความสำเร็จอันใหญ่การคาดหวังอะไรที่มันใหญ่ๆผมบอกเลยว่าคุณจะทำได้ดีนะครับในเดือนนี้เองเนี่ยสำหรับชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูเนี่ยสำหรับคนมีคู่สำหรับคนมีแฟนไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้นะครับเพราะใช้ความรู้ความสามารถนะครับและไหวพริบอันดีเนี่ยในการแก้ไขปัญหานะครับรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชาญฉลาดที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยเพื่อเข้ามาสู่คนในครอบครัวรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นช่องทางลู่ทางในการหาทรัพย์นะครับหรือว่าโอกาสใหม่ๆโอกาสใหญ่ๆเนี่ยคุณก็จะคว้ามันมาได้อย่างสำเร็จนะครับเลยทำให้ภาวะของครอบครัวอะไรที่เคยตึงมือกับเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็โล่งขึ้นเบาขึ้นนะครับความรักเนี่ยช่วยมาอุดรอยรั่วให้กับภาวะทางใจที่มันหนักหน่วงนะครับเลยทำให้ภาวะความสัมพันธ์เนี่ยมันก้าวเดินต่อไปสำหรับคำว่าครอบครัวและคู่รักคู่ครองในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับอันนี้ก็เป็นดวงภาพรวมกับเรื่องของการเจาะลึกความรักประจำพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับของชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ